เรามองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่คณะกรรมการจะตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตามเดิม
อือฮึ
ถ้าเกิดว่ากนง.เขาเห็นว่ามีสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นว่าเศรษฐกิจอ่อนแรง และเราก็คิดว่าเขาก็พร้อมที่จะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง
อืม
เพียงแต่ว่าจังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะเวลา
อืม
ที่เขาจะทำแบบนั้นนะ ดังนั้นเราก็มองว่าในช่วงต้นปีหน้าน่าที่จะเป็นจังหวะ
อืม
ที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยเนี่ยปรับเข้าสู่ขาลง
ทิศทางดอกเบี้ยของกนง.รอบนี้จะเป็นอย่างไร เราไปวิเคราะห์กันกับคุณรุ่งสงวนเรือง ผู้อำนวยการอาวุโส สายงานวางแผน Global Market ธนาคารกรุงศรีอยุธยา สวัสดีค่ะ คุณรุ่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ประเมินแนวโน้มดอกเบี้ยของกนง.ในรอบการประชุมรอบนี้ค่ะ เอาไว้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ
เรามองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่คณะกรรมการจะตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตามเดิม
อือฮึ
จากเดิมเนี่ยต้องเท้าความก่อนว่าเราเคยมองเมื่อช่วงต้นปีนะคะ ประเมินว่ากนง.น่าจะลดดอกเบี้ยนโยบาย ราวๆสองครั้งในปีนี้ ก็คือช่วงกลางปีกับช่วงไตรมาสที่สาม หรือว่าไตรมาสที่สี่ แต่ว่ามุมมองใหม่ที่เราปรับกลายเป็นว่ากนง.เนี่ยมีแนวโน้มที่จะคงดอกเบี้ยตลอดทั้งปีนี้ ทั้งนั้นที่เราปรับลดประมาณการการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเนี่ยจริงๆเราก็คงต้องมาดูองค์ประกอบอย่างแรกเลยเนี่ย
อือฮึ
เราก็มาดูว่าในส่วนของเศรษฐกิจหลังจากไตรมาสแรกเป็นต้นไปในช่วงที่เหลือของปี ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยเขามองว่าก็น่าจะมีแรงส่งเพิ่มเติมมากขึ้น นั่นก็คือเรื่องของการเบิกจ่ายภาครัฐ
อือฮึ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปัจจัยฉุดรั้งการขยายตัว เพราะว่าก็เกิดความล่าช้าหลังการเลือกตั้งหลังการจัดตั้งรัฐบาลนะล่าช้ามาราวๆสักเจ็ดเดือน
อืม
คราวนี้พอการเบิกจ่ายภาครัฐสามารถที่จะเร่งตัวได้เนี่ยก็จะมาเป็นปัจจัยเสริมให้โมเมนตัมการเติบโตของเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยน่าจะดูเป็นบวกมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ปีที่แล้วไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เรื่องของภาคท่องเที่ยวก็ยังคงฟื้นตัวได้ต่อเนื่อง
อืม
ก็เป็นแรงหนุนสำหรับการบริโภคภาคเอกชน ส่วนเงินเฟ้อแม้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะหลุดขอบล่างของกรอบเป้าหมายนโยบายที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์นะก็คือในช่วงที่ผ่านมาเงินเฟ้อต่ำ
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาหลายเดือนเลย แต่ว่าทางผู้ทำนโยบายการเงินเขาก็ประเมินว่าเงินเฟ้อก็น่าที่จะกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายได้นะในช่วงปลายปีนี้ เงินเฟ้อเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าช่วงที่ผ่านมาทำไมถึงต่ำก็อาจจะมีปัจจัยเรื่องที่ภาครัฐเข้าไป พยุงราคาพลังงานนะคะทำให้ต้นทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงสักเท่าไหร่
ค่ะ อือฮึ
ส่วนระบบตลาดการเงิน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กนง.เขาก็ให้ความสนใจเหมือนกัน เราก็ได้ยินเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือน
อืม
ที่อยู่ในระดับสูงเกิน
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถ้าเกิดว่าเขาทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ระดับต่ำเป็นระยะเวลาหนึ่ง
ค่ะ
นะคะซึ่งเขามองว่าอาจจะเป็นจุดที่ไม่เหมาะสม
อืม
เพราะว่าจะทำให้คนกู้หนี้ยืมสินมากขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นจุดที่สะสมความเปราะบาง
อือฮึ
ของระบบในระยะยาว อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเสถียรภาพ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราประมวลทั้งในแง่ของเศรษฐกิจ
อืม
เงินเฟ้อ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เสถียรภาพของระบบเนี่ยเราก็มองว่ามีแนวโน้มที่ในรอบนี้นะคะเดือนมิถุนายนเนี่ยก็น่าจะจะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่
อืม
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้เรามองทิศทางนโยบายดอกเบี้ยของกนง.ครึ่งปีหลังเอาไว้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะสำหรับครึ่งปีหลังเนี่ยก็ยังคงมีความเสี่ยงนะคะที่ที่รออยู่ความไม่แน่นอนเรื่องของมาตรการการค้านะคะของสหรัฐก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเลือกตั้งประธานาธิบดีนะในช่วงปลายปี นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรื่องปัจจัยภายในประเทศเองความต่อเนื่องของมาตรการทางการคลังนะหรือว่าประสิทธิผลประสิทธิภาพของแรงอัดฉีดทางการคลังต่อเศรษฐกิจภายในเนี่ยจะมีมากน้อยเท่าไหร่ก็ก็คิดว่ากนง.เนี่ยก็ยังคงให้น้ำหนักแล้วก็ติดตามดูอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ ค่ะ เรื่องนี้ทั้งปีเรามองภาพเอ่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเอาไว้ที่เท่าไหร่อะคะ
ดูจากท่าทีของคณะกรรมการนโยบายการเงินล่าสุดก็คือเมื่อเดือนเมษายนเนี่ยทำให้เราปรับมุมมองว่าปีนี้น่าจะจบที่เดิมก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆก็มีการโต้เถียงกันว่าเอ๊ะแล้วอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่เป็นกลางเนี่ยของไทยอ่ะควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
ซึ่งถ้าเราดูภาพใหญ่แล้วเนี่ยกนง.เสียงส่วนใหญ่ห้าท่านเขายังคงมองว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังคงสอดคล้องกับศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจไทย แล้วก็ยังเอื้อให้เศรษฐกิจเนี่ยยังขยายตัวต่อได้
อืม
โดยที่ไม่ได้ไปเหมือนกับว่าฉุดรั้งการเติบโตหรือว่าไม่ได้ทำให้เงินเฟ้อนั้นมีความเสี่ยงที่จะทะลุขอบบนของเขา
อืม
แต่ว่าเราก็คิดว่าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเศรษฐกิจไทยอ่อนแรงจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เราก็มองว่ากนง.เนี่ยเขาก็น่าจะมาทบทวนเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่เป็นกลางกันใหม่ว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะสูงไปนิดนึงสำหรับเศรษฐกิจไทย
อืม นี้เรามองช่วงไหนอะคะที่กนง.เนี่ยเขาจะเริ่มลดดอกเบี้ยได้แล้ว
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าในช่วง ปลายปีนี้ต่อเนื่องจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยเริ่มมีสัญญาณว่าเศรษฐกิจแผ่ว
อือฮึ
ชัดเจนมากขึ้นนะก็น่าจะมีสัญญาณมาจากคนทำนโยบายเหมือนกันว่าอ่ะเขาก็อาจจะเตรียมให้ผู้ร่วมตลาดเนี่ยเล็งถึงว่าโอเคก็ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอาจจะใกล้สู่วัฏจักรขาลงแล้วนะดังนั้นเราก็มองว่าในช่วงต้นปีหน้าน่าที่จะเป็นจังหวะ
อืม
ที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยเนี่ยปรับเข้าสู่ขาลง
แล้วปัจจัยอะไรที่กนง.เนี่ยจะมีการตัดสินใจว่าควรลดดอกเบี้ยลงอะค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็พยายามดูการประเมินของเขาเป็นระยะนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าการประเมินของกนง.เนี่ยในการประชุมเดือนเมษายนยังคงมองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังคงไปได้มีแรงส่งเชิงบวกอยู่นะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีการทิ้งท้ายว่าความไม่แน่นอน
อืม
ยังมีอยู่หลายด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของภาคส่งออกประสิทธิผลของการเบิกจ่ายภาครัฐ
ค่ะ อืม
มาตรการหรือว่านโยบายทางด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลก็ตามปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากนง.เขาเห็นว่ามีสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นว่าเศรษฐกิจอ่อนแรงและเราก็คิดว่าเขาก็พร้อมที่จะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงเพียงแต่ว่าจังหวะเนี้ยยังไม่ใช่จังหวะเวลา
อืม อืม
ที่เขาจะทำแบบนั้น นะอย่างไรก็ตามอาจจะต้องดูเหตุปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยเพราะว่าอย่างเรื่องค่าเงินอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเกิดว่าอย่างที่เราเห็นนะคะปีนี้ห้าเดือนแรกเนี่ยเงินบาทอ่อนค่า
อือฮึ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์แล้วก็เป็นสกุลเงินที่อ่อนค่ามากที่สุดในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ในเอเชียด้วยนะดังนั้นถ้าเกิดว่า เรา เร่งลดดอกเบี้ย ก่อน FED
อืม อา
มากจนเกินไปนะก่อนสหรัฐมากจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้กระแสเงินทุนไหลออกเนี่ยเร่งตัวมากขึ้นบาทยิ่งอ่อนค่าบาทยิ่งอ่อนค่าหนักเนี่ยทำให้ราคาสินค้านำเข้าแพงขึ้นแล้วมันก็ไปเกิดเป็นแรงกดดันเกี่ยวกับเงินเฟ้อทางด้านราคาด้านต้นทุนของสินค้านำเข้าใช่ไหมก็อันนี้จะสร้างความ
ค่ะ
เหมือนกับว่าสลับซับซ้อนหรือความท้าทายให้กับคนทำนโยบายในระยะถัดไปโดยไม่จำเป็น
อืม อือฮึ
แล้วก็คิดว่าอาจจะต้องดูเรื่องค่าเงินประกอบด้วยดูเรื่องดอกเบี้ยโลกประกอบด้วยจริงอยู่
ค่ะ
เศรษฐกิจสหรัฐกับเศรษฐกิจของไทยเนี่ย
อืม
บริบทมันก็ต่างกันใช่ไหมก็ไม่ใช่ว่าเขาลดแล้วเราก็ลดแต่ว่ามันก็จะมีความเชื่อมโยงกัน
อืม อืม อืม
อย่างปฏิเสธไม่ได้ผ่านตลาดการเงินนะก็ก็คือสิ่งที่เราเห็นเรื่องค่าเงินอยู่ทุกวันนี้
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณรุ่งมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะและเราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ